สวัสดีครับ กลับมาเจอกับแอดอีกเหมือนเคย วิว กุลวุฒิ วิทิตศานต์ได้สร้างประวัติศาสตร์เป็นนักแบดมินตันชายเดี่ยวชาวไทยคนแรก ที่ขึ้นครองอันดับหนึ่งของโลกอย่างเป็นทางการ ตามการจัดอันดับล่าสุดของสหพันธ์แบดมินตันโลก หรือที่เราเรียกสั้นๆว่า บี ดับเบิลยู เอฟ ความสำเร็จนี้เกิดขึ้นหลังจากที่เขาคว้าแชมป์รายการสิงคโปร์โอเพ่น สองพันยี่สิบห้า เมื่อวันที่ หนึ่ง มิถุนายนที่ผ่านมา โดยเอาชนะลู่กวงจูจากจีนในรอบชิงชนะเลิศด้วยคะแนน สองต่อศูนย์ เซต โดยเซตที่หนึ่งนะครับ ยี่สิบเอ็ดต่อหก คะแนน เซตที่สอง ยี่สิบเอ็ดต่อสิบ คะแนน ชัยชนะครั้งนี้ทำให้คะแนนสะสมของเขาเพิ่มขึ้นเป็น เก้าหมื่นเจ็ดพันหนึ่งร้อยเจ็ดสิบเก้า คะแนน แซงหน้าฉือยู่ฉีจากจีนที่มี เก้าหมื่นห้าพันหนึ่งร้อยสิบเจ็ด คะแนน ขึ้นเป็นมือวางอันดับหนึ่งของโลกในประเภทชายเดี่ยว นี่ถือเป็นครั้งแรกในประวัติศาสตร์ ที่นักแบดมินตันชายเดี่ยวจากประเทศไทย สามารถขึ้นครองตำแหน่งมือวางอันดับหนึ่งของโลกได้สำเร็จ หลังจากวิว กุลวุฒิได้คว้าแชมป์รายการสิงคโปร์โอเพ่น และได้ขึ้นครองอันดับหนึ่งของโลก ชาวต่างชาติเขาจะมีความคิดเห็นกันอย่างไร ก่อนไปรับฟัง แอดฝากกดไลค์ กดติดตามเพื่อเป็นกำลังใจให้แอดด้วยนะครับ มาเริ่มที่คอมเมนต์แรกนะครับ เขาบอกว่ามีโอกาสไม่เพียงแต่ได้ชมการแข่งขันในสนาม แต่ยังได้ถ่ายรูปกับผู้เล่นมือหนึ่งของโลกคนใหม่อีกด้วย เป็นวันที่น่าจดจำสำหรับฉันจริงๆ คอมเมนต์ต่อมานะครับ วิทิตศานต์เอาชนะทุกคนในรายการซูเปอร์เจ็ดร้อยห้าสิบด้วยสกอร์ สองต่อศูนย์ เซต แบบขาดลอย มันเหลือเชื่อจริงๆ คอมเมนต์ต่อมานะครับ อันดับหนึ่งของโลกนั้นคู่ควรอย่างยิ่งสำหรับกุลวุฒิ วิทิตศานต์ สถานีต่อไปคือสิ่งที่เขาใส่ไว้ในรายการความฝันของตัวเอง ออลอิงแลนด์และเหรียญทองโอลิมปิก คอมเมนต์ต่อมานะครับ ไม่เคยเห็นวิทิตศานต์เล่นได้เหนือชั้นขนาดนี้มาก่อนเลย ดูเหมือนว่าเขายกระดับฝีมือขึ้นไปอีกขั้นจริงๆ คอมเมนต์ต่อมานะครับ กุลวุฒิเล่นได้เหนือชั้นแบบสุดๆ จนรู้สึกว่าหลูกวงแทบไม่ได้อยู่ในเกมเลย ความคิดเห็นต่อมานะครับ วิทิตศานต์ทำให้แมตช์นี้ดูเหมือนรอบแรกมากกว่ารอบชิงชนะเลิศ เล่นได้สุดยอดสมกับตำแหน่งมือหนึ่งของโลกคนใหม่จริงๆ ความคิดเห็นต่อมานะครับ เป็นแมตช์ที่โชว์ฟอร์มสุดยอดของวิทิตศานต์เลย แต่หลัวกวางจูกลับไม่สามารถเข้าสู่เกมได้เลย คอมเมนต์ต่อมานะครับ นี่คือรอบชิงชนะเลิศที่ขาดลอยที่สุดเท่าที่ฉันเคยดูมา สมกับเป็นมือหนึ่งของโลกในตอนนี้จริงๆ คอมเมนต์ต่อมานะครับ ฉันเบื่อกับการที่จีนครองเกมมาตลอดแล้ว ดีใจที่วิทิตศานต์ชนะได้ง่ายๆแบบนี้ คอมเมนต์ต่อมานะครับ กุลวุฒิอยู่ในฟอร์มที่ดีมากตอนนี้ เล่นได้มั่นคง แข็งแกร่งมาก รอชมเกมของเขากับเอ็กเซนเซนหรือซือยู่ฉีอย่างใจจดใจจ่อเลย คอมเมนต์ต่อมานะครับ กุลวุฒิมีความใจเย็นมาก และมีมารยาทที่นอบน้อมอย่างยิ่ง ความคิดเห็นต่อมานะครับ ขอแสดงความยินดีกับกุลวุฒิด้วยนะ แต่ก็ต้องบอกว่าหลูกวางจูสู้ได้ดีมากในทัวร์นาเมนต์นี้ และคว้ารองชนะเลิศมาได้ ปรบมือให้เลย ความคิดเห็นต่อมานะครับ ในฐานะคนไทยที่มีพ่อเป็นชาวจีน และนามสกุลของเราก็เป็นหลูเหมือนกัน ฉันรู้สึกสงสารหลูกวางชูมาก แต่ต้องยอมรับว่ากุลวุฒิแข็งแกร่งเกินจะเอาชนะได้ในตอนนี้จริงๆ ความคิดเห็นต่อมานะครับ นักกีฬาคนนี้สุดยอดมาก ชนะรายการแข่งขันมาสี่รายการติดต่อกันเลย คอมเมนต์ต่อมานะครับ หลูสู้กุลวุฒิมือหนึ่งคนใหม่ของโลกไม่ได้เลย คอมเมนต์ต่อมานะครับ หลูพิสูจน์ให้เห็นว่าเขาสามารถเป็นนักกีฬาจีนที่ดีที่สุดและแย่ที่สุดได้ในเวลาเดียวกัน ส่วนเครดิตทั้งหมดต้องยกให้วิทิตศานต์ที่กำลังอยู่ในช่วงพีคของเขา คอมเมนต์ต่อมานะครับ อาจจะเป็นรอบชิงชนะเลิศที่ขาดลอยที่สุดตลอดกาลเลยก็ว่าได้ คอมเมนต์ต่อมานะครับ เป็นแมตช์ที่ขาดลอยและน่าจะไม่มีใครคาดคิดว่าหลูจะชนะได้เลย คอมเมนต์ต่อมานะครับ พี่คนนี้ทำให้อีกฝ่ายหมดกำลังใจไปเลย ความคิดเห็นต่อมานะครับ วิทิตศานต์เริ่มมีสไตล์และฟอร์มแบบโมโมตะในปี สองพันสิบเก้า แล้วนะเนี่ย คอมเมนต์ต่อมานะครับ ฉันไม่เข้าใจเลยว่าทำไมหลูถึงเล่นแบบนั้นในรอบชิงชนะเลิศ โดยเฉพาะหลังจากที่เขาชนะคู่แข่งหนักๆมามากมาย อาจจะเป็นเพราะเขาตื่นเต้นเกินไปหรืออย่างอื่นก็ได้ ยังไงก็ขอแสดงความยินดีกับกุลวุฒินะ คอมเมนต์ต่อมานะครับ ดูเหมือนหลูจะเสียสมาธิตั้งแต่ต้นเกมแรกเลยนะ คอมเมนต์ต่อมานะครับ ดูวิธีที่วิทิตศานต์เคลื่อนที่ในสนามนี้น่าชื่นชมมากๆ นอกจากแอ็กเซลเซนแล้ว เขายังมีท่าทางดรอปแร็กเกตไปด้านหลัง แล้วดึงกลับมาเพื่อตีลูกด้วยแรงที่เหมาะสมได้ดีมากด้วยนะครับ ความคิดเห็นต่อมานะครับ หลูกวงชูไม่ใช่คนธรรมดาเลยนะ เพราะเขาเพิ่งชนะฉือยู่ฉีมือหนึ่งของโลกคนปัจจุบันมาได้ แต่ที่น่าสนใจก็คือวิธีที่วิทิตศานต์มือหนึ่งคนใหม่ของโลกทำให้หลูดูเหนือกว่าอย่างชัดเจนจริงๆ ความคิดเห็นต่อมานะครับ กุลวุฒิเปลี่ยนสไตล์การเล่นตอนนี้เป็นแบบรุกมากขึ้นและเร็วขึ้นด้วย ความคิดเห็นต่อมานะครับ ยี่สิบเอ็ดต่อหก ยี่สิบเอ็ดต่อสิบ มันเป็นไปได้ยังไงกันเนี่ย คอมเมนต์ต่อมานะครับ ก่อนแมตช์นี้กุลวุฒิชนะคู่แข่งทุกคน โดยเอาชนะได้ที่ สองต่อศูนย์ เซตแบบขาดลอย ในขณะที่หลูกวงชูต้องสู้กับคู่แข่งถึง สาม เกมในทุกแมตช์ เลยไม่แปลกที่หลูจะดูเหนื่อยล้าในแมตช์นี้ ส่วนกุลวุฒิกลับนิ่งเฉย ไม่มีท่าทางสั่นคลอนเลย คอมเมนต์ต่อมานะครับ หลูกวงชูสามารถเอาชนะนักกีฬาระดับยอดอย่างโทมาจูเนียร์โปปอฟและโอเคียนหยิวได้ แต่เขากลับเจอฝันร้ายเมื่อเจอกับกุลวุฒิ และอาจจะเกิดความทรงจำที่ยิ่งแย่จนกว่าเมื่อต้องเล่นกับกุลวุฒิอีกครั้งเลยก็ได้ คอมเมนต์ต่อมานะครับ กุลวุฒิเหมือนเวอร์ชั่นผู้ชายของรัชนกเลย เล่นเทคนิคเยอะ เดินเท้าลื่นไหล มีการชะลอจังหวะเพื่อควบคุมเกม ตีลูกได้หนักแน่นและมีเกมรับที่ยอดเยี่ยมมาก คอมเมนต์ต่อมานะครับ ทุกวันนี้นักแบดมินตันชายเดี่ยวของจีนยังไม่มีใครเข้าใกล้ระดับของหลินตันหรือเฉินหลงได้เลย แล้วก็เดินทางมาถึงคอมเมนต์สุดท้ายแล้วนะครับ ไม่มีข้อสงสัยเลยว่ากุลวุฒิเล่นได้ดีกว่ามาก ดูจากเกมของหลูกวางจู ที่เสียแต้มง่ายๆในสกอร์ หกต่อยี่สิบเอ็ด สิบต่อยี่สิบเอ็ด เลยคิดว่าน่าจะเป็นคำสั่งจากโค้ช เพราะพวกเขารู้ว่าสู้กุลวุฒิไม่ได้เลย ไม่มีประโยชน์อะไรที่จะสู้เต็มที่ จากสถิติกุลวุฒิชนะหลูกวางจูทุกครั้ง ผมชอบและชื่นชมทักษะของกุลวุฒิมาก แต่ถ้าฉือยู่ฉีกับกุลวุฒิได้เจอกันในรอบชิง ไม่ว่าจะแข่งที่ไหน ฉือยู่ฉีก็มีโอกาสแย่งตำแหน่งมือหนึ่งของโลกคืนได้แน่นอน ก็จบไปแล้วนะครับสำหรับคลิปนี้ คอมเมนต์ที่แอดนำมาแปลเป็นแค่บางส่วนเท่านั้น ฝากกดไลค์ กดติดตามให้แอดด้วยนะครับ ไว้เจอกันใหม่ในคลิปหน้าครับ